พาแม่นางฝิ่นมาหาเงิน 1,000 บาทภายใน 10 นาทีนะครับที่ร้านเตี๋ยวต้มยำแท้นนทบุรีที่นี่ก็มีเมนู challenge เป็นมาม่าฟ้าประทานจานยักษ์นะครับผมกินหมดภายใน 10 นาทีรับ 1,000 บาทและกินฟรีด้วยนะครับพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมจ้ะ
ลุยจ้ะ เวลาเดินแล้วนะครับแม่นางฝิ่นลุยแล้ว
กลางร้อน
อุปสรรคของชามนี้นะครับนอกจากความเยอะแล้วต้องสู้กับความร้อนด้วยนะเพราะว่าเสิร์ฟมาปุ๊บ ไม่นานก็กินเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ผ่านเวลาไปประมาณ3 นาทีเส้นจะหมดแล้ว4 นาทีผ่านนะครับผมตอนนี้เส้นจะหมดแล้วจริงๆสู้ๆสู้ๆนมโปะมัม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 ครับกู๊ดบอยเอาจริงๆมองในกล้องอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะ challenge นี้นะครับมาม่า6 ก้อนอ่ะแล้วก็เครื่องเขาแน่นมากนะครับแล้วให้เวลา10 นาทีอ่ะ ตอนนี้ไปหมูเด้งแล้วนะครับเส้นเหลือนิดหน่อยหมูเด้งมาแบบเป็นแผ่นแบบใหญ่ๆเลยนะวับไปกับตา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวน้ำไม่ต้องกินแล้วจ้ะ challenge นี้เขาให้กินแค่เครื่อง เหลือแค่ผักอีกแค่2 คำหรือเปล่า มาม่าฟ้าประทานชามยักษ์นะครับ
หยุดเวลาไว้หน่อย
คำสุดท้ายเย้
รับรางวัลไปเลยครับ 1,000 บาท
แล้วนอกจากเมนู challenge นะครับจะบอกว่าเมนูธรรมดาของที่ร้านนี้คือน่ากินมากๆนะครับเป็นเตี๋ยวต้มยำแท้ๆเลยนะ